ครับสวัสดีครับท่านผู้สนใจเกี่ยวกับศาสตร์พยากรณ์ลายมือและก็นักเรียนนักศึกษาทุกๆท่านนะครับกับผม Tanapong lugnakornpol วันนี้จะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง เครื่องหมายในมือมาฝากกันนะครับเครื่องหมายที่มีคำถามมากที่สุดที่ผมเจออยู่บ่อยๆนะครับช่วงนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของ เครื่องหมาย ดอกจันนะครับเครื่องหมายดอกจันให้คุณให้โทษอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ที่มาที่ไปของเครื่องหมายดอกจันคืออย่างนี้นะคือจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องหมายดอกจันมันคล้ายๆจะเป็นเครื่องหมายบวกไหมนะครับ อย่างนี้นะครับผมจะเริ่มต้น เครื่องหมายให้ดูเครื่องหมายดอกจันก็คือจริงๆมันมาจากเครื่องหมายบวกนะครับพื้นฐานหลักของเขาจะมาจากเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ แสดงว่าบวกคืออะไรบวกก็คือเส้นตัดขวางนะครับก็คือมีเส้นตั้งกับเส้นขวางตัดกัน จะตั้งจะขวางตัดกันนะครับคือเครื่องหมายบวกเนี่ย หรือเครื่องหมายดอกจันเนี่ยนะครับคือเครื่องหมายดอกจันมาจากเครื่องหมายบวกหลายๆอันบวกกันเข้ามาอย่างนี้นะครับ จะต่างกับเครื่องหมาย กากบาทนะเครื่องหมายกากบาทเนี่ยเป็นเครื่องหมายคูณนะครับแต่วันนี้เราจะพูดถึงเครื่องหมาย บวกนะครับเครื่องหมายคูณเนี่ยไปในทางที่ดีนะครับ คูณก็คือทวีคูณก็คือภาษาอีสานเขาเรียกว่าเป็นบุญ เป็นค้ำคูณอะไรประมาณนั้นนะช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับแต่เครื่องหมายบวกนี่คือการบวกการปะทะนะครับการบวกการปะทะเข้ามานะครับ ความหมายจึงออกไปในทางที่เสียนะครับคำว่าเสียคืออย่างนี้นะครับเครื่องหมายบวก หลายๆอันรวมกันเป็นเครื่องหมาย เป็นเครื่องหมายดอกจันเนี่ย ความจำกัดความหรือ สิ่งที่จะสื่อกันก็คือว่าเป็นเรื่องร้ายนะครับเครื่องหมายดอกจันนี้ให้คุณในทางไม่ใช่ให้คุณนะครับหมายว่าให้ผลในทางร้ายนะครับให้ผลในทางไม่ดี เป็นความเสียหายเป็นอุบัติเหตุเป็นความเสื่อม นะครับ เพราะฉะนั้น ใครมีเครื่องหมายกากบาท ไม่ใช่เครื่องหมายกากบาทนะหมายว่าเครื่องหมายกากบาทซ้อนกันและอันจนเป็นเครื่องหมาย ดอกจันนะครับก็จะมีผลในทางลบนะครับมีผลในทางร้ายที่ผมพูดถึงก็คือร้ายเสียหายอุบัติเหตุนั่นแหละนะครับหรือถ้าตัดหนักๆตรงปลายเส้นวาสนา ตัดหนักๆตรงปลายเส้นอาทิตย์เส้นชีวิตและเส้นชีวิตขาดอย่างเงี้ยก็หมายถึงอุบัติเหตุ ถึงขั้นรุนแรงนะครับว่าอย่างนั้นนะครับก็ ทีนี้เราจะแยกได้ไงว่าเครื่องหมายไหนเป็นเครื่องหมายกากบาทเครื่องหมายไหนเป็นเครื่องหมาย บวกเครื่องหมายไหนเป็นเครื่องหมายคูณเครื่องหมายไหนเป็นเครื่องหมายดอกจัน อย่างนี้นะครับ ผมเอามือนี้มาเป็นเคสแล้วกันนะครับ คือ ก่อนที่จะ ดูรายละเอียดผมอยากจะชี้ให้ฟังอย่างนี้นะครับคือว่า คำว่าเครื่องหมายในทางลายมือนะครับ สมมติว่ามีเส้นตั้งอยู่เส้นอย่างนี้นะครับตัดนี่เป็นเส้นเสียนะครับ ตั้งขึ้นเนี่ยเป็นเส้นดีตัดนี่เป็นเส้นเสียนะครับแต่ถ้าตรงไหนแตกเป็นตวีคือความสำเร็จนะครับหรือเครื่องหมาย เส้นมาอย่างนี้แล้วแตกเป็นตวีอย่างนี้ความสำเร็จแต่อยู่เส้นนี้ถูกตัดอย่างเงี้ยเสียนะครับตัด1ก็เสีย1นะครับตัด2ก็มีเสียหนักก็มีตัด3ก็มีก็เป็นเครื่องหมายดอกจันไอ้นี้จะหนักขึ้นนะครับนี่คือที่มาที่ไปที่ฐานของเครื่องหมายดอกจันที่ผมพูดถึงนะครับทีนี้ เครื่องหมายดอกจันเกิดอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับจะออกไปในทางร้ายในทางผลเสียนะครับก็คือเครื่องหมายที่มันตัดกันซ้อนๆนะครับ <coughs> มาทับเส้นสมองก็จะปวดหัว เจ็บป่วยหรือมีอุบัติเหตุทางศีรษะมาทับเส้นชีวิต ตรงปลายเส้นชีวิตหรือเส้นชีวิตขาดสมมตินะครับผมยกตัวอย่างให้ฟังให้ดูสักเส้นหนึ่งก็คืออย่างนี้นะครับถ้าสมมติว่าเส้นลากมาอย่างนี้ปุ๊บหยุดแค่นี้นะครับแล้วมีเครื่องหมายกากบาททับอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็มี กากบาททับมากๆจนกลายเป็นเครื่องหมายดอกจันเนี่ยอย่างนี้คืออุบัติเหตุรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ หรือชีวิตเปลี่ยนแบบ พลิกผันแบบไปในทางร้ายทางเสียนะครับ หรือเส้นวาสนาอยู่ๆขึ้นมาอย่างเงี้ยเหมือนเส้นนี้นะครับวาสนาขาดอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วมีเส้นกากบาทแล้วก็มีเครื่องหมายดอกจันทับขึ้นมาเยอะๆอย่างเงี้ยก็คือนั่นแหละครับก็คือไปในทางร้ายทางเสียธุรกิจล้มละลายเสียหายหมดเนื้อหมดตัวนะครับหรือไปต่อไม่ได้หรือเจ็บป่วยก็ได้หรืออุบัติเหตุรุนแรงก็ได้นะครับ นี่คือ ความหมายของเครื่องหมายกากบาท ขออภัย นี่คืออิทธิพลของเครื่องหมายดอกจันนะครับ ดอกจันมาจากหมายบวกเครื่องหมายบวกเครื่องหมายกากบาทซ้อนๆกันหลายๆอันนะครับ ยิ่งซ้อนกันเยอะยิ่งมีอิทธิพลเยอะนะครับทีนี้มาดูมือนี้นะครับท่านถามมาว่าเขากังวลวิตกกังวลมากว่าเครื่องหมายกากบาทอยู่ทับเส้นอาทิตย์เขานะครับจริงๆมือนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับคืออย่างนี้ดูให้ออกนะครับคือมือนี้เส้นอาทิตย์จะลากขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้เส้นที่ลากมาเชื่อมเนี่ยมองดูเผินๆเหมือนกากบาทหรือเครื่องหมายดอกจันแต่จริงไม่ใช่นะครับเครื่องหมายนี้เส้นนี้เขาจะลากมาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมลากให้ดูนะครับลากมา เชื่อมเข้าพอดีนะครับ ลากมาเชื่อมเข้าพอดีกรณีมาเชื่อมเข้าพอดีอย่างนี้เป็นในทางด้านดีนะครับเป็นเส้นแต่งงานที่ได้แต่งงาน ในสภาวะที่ดีหรือได้คนที่มีฐานะหรือได้แต่งงานกับคนที่มี เขาเรียกอะไรแต่งงานกับคนที่เรารักก็ได้นะคืออะไรที่มันสมหวังในเรื่องของความรักนะครับ เส้นที่ลากขึ้นตรงนี้ก็ไม่ใช่เส้นตัดนะครับเป็นเส้นลากขวางขึ้นไปอย่างนี้ก็ที่นี่ก็เป็นไปในเชิงอิทธิพลที่ดีถ้ามองไปก็คือเหมือนมันเป็นเส้นที่มาจากตรงตำแหน่งนี้เป็นตวีกับเส้นอาทิตย์นะครับก็คือความสำเร็จบางอย่างเป็นเรื่องของความชื่อเสียงความสำคัญในเรื่องธุรกิจการค้าการงานก็ได้ เส้นที่ลากเข้ามาเชื่อมตรงนี้นะครับ นี่ก็ไม่ใช่เส้นตัดเหมือนกันนะครับนี่เป็นเส้นที่ลากมาจากทางเนินเสาก็คือการลงทุนทำธุรกิจการงานสำเร็จดีนะครับ สรุปแล้วมือนี้ไม่มีเส้นตัดเลยนะครับมันมองเผินๆเหมือนกับเป็นเส้น ตัดเป็นดอกจันนะครับเพราะว่าเส้นนี้จริงๆก็ลากขึ้นมาจากนี้ก็มาเชื่อมกับตรงนี้พอดีนะครับเส้นนี้จริงๆก็เป็นเส้นที่ลากไปทางเนินเสานะครับก็เป็นเส้นที่ให้คุณมาเชื่อมกับเนินเสาอีกเช่นกันนะครับสรุปแล้วมือนี้ไม่ใช่กากบาทนะครับถ้ากากบาททับเส้นอาทิตย์จะเป็นไงก็เสื่อมก็เสียชื่อเสียง ไม่ได้ตามที่หวัง เขาเรียกว่าเสียหายนะครับเสียหายในทางชื่อเสียงทรัพย์สินเงินทองหรือเกียรติยศก็ได้นะครับถ้าสมมติอยู่ปุ๊บตรงนี้มันตัดแบบตัดกันเป็นกากบาทเลยอย่างเงี้ยเสียนะครับ อาจจะยุ่งไปนะผมตัดให้ดูใหม่นะครับคือถ้าอยู่ปุ๊บมันตัดแค่นี้นะครับมันตัดอย่างเงี้ย อย่างนี้ อย่างไหนเดียอย่างนี้ อย่างเงี้ยเสียนะครับเพราะเราไม่มีทิศทาง คือมันตัดนะแต่ไอ้ที่ผมดูก่อนนั้นเป็นการเชื่อมเฉยๆนะครับคำว่าเชื่อมคือคอนเน็กกันมาสัมผัสกันมาเชื่อมกันเฉยๆไม่ได้เป็นเครื่องหมายที่มันร้ายนะครับโอเคนะครับก็หวังว่าพอจะทำความเข้าใจนะครับ อย่าลืมนะครับสรุปมีข้อสรุปอยู่อย่างนี้นะครับเส้นใดๆก็แล้วแต่นะครับคือเส้นที่ลากขึ้นไปถ้ามีเส้นตัดเนี่ยตัดนี่คือเสีย นะ ถ้าแตกเป็นทวีคือดีนะครับ ถ้าอยู่ตัดเป็นกากบาทหรือตัดเป็นลักษณะของดอกจันนี้เสียนะครับก็คือเสียชื่อเสียงถ้าตัดเส้นอาทิตย์ ตัดเส้นสมองก็หนักสมองหนักรับภาระหนักหรือมีเรื่องอุบัติเหตุทางศีรษะได้ตัดเส้นชีวิตก็หนักชีวิตหนักหรืออุบัติเหตุเกี่ยวกับชีวิต เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตต่างๆก็ได้นะครับโอเคนะครับก็หวังว่าคงพอจะแยกออกนะครับระหว่างเครื่องหมายตัดกับเครื่องหมายเชื่อมนะครับก็หวังว่าคงให้ประโยชน์กับท่านได้บ้างพอประมาณพอสมควรนะครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ